ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ จะหาผู้ชายดีๆแบบนี้ได้ที่ไหน
สวัสดีครับผม พี่น้อง หัวใจไก่ชนทุกผู้ทุกคนนะครับ ทั้งพี่น้องทางไทยแล้วก็พี่น้องทางสปป.ลาว แล้วก็พี่น้องที่ไปเฮ็ดงานนะครับ ในหลายๆประเทศนะครับ ที่เข้ามาทักทายกับทิดอ่องเนาะ ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆนะครับ กับพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ ให้มาเข้ามานะครับ ให้เกียรติเข้ามาดูมาฟังนะครับ มาทักทายกันนะครับ ทิดอ่องก็เฮ็ดนะครับ เล้าไก่น้อยๆนะครับ เพาะไก่นะครับ แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ บ่ได้มีความหรูหราอิหยังนะครับ ก็หาสายพันธุ์นะครับ ที่เขาว่ามันดีมันเก่งนะครับ เอามาพัฒนา เอามาต่อยอดนะครับ เอามาพัฒนาตามความคิดตามประสบการณ์เจ้าของนะครับ ในการมองกีฬานะ มองไก่กีฬานะครับ คัดสรรจากสายตาเจ้าของนะครับ คัดสรรไก่สายตานะครับ สายใดกะบ่ส่ำสายตานะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาสั้นๆครับ บ่ยาวปานใดนะครับ ก็มีน้องเพิ่นถามมานะครับ สองสามคนนะครับ ทิดก็เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์อยู่ แต่ว่าคำถามนี้นะครับ จากการติดตามนะครับ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ทิดก็เห็นว่าเพิ่นเว้าเพิ่นบอกอยู่นะครับ แต่ว่าความมั่นใจนะครับเนาะ ก็ยังว่านะครับ มันก็คนเฮามันก็ FC ไผ FC มันนะครับ มักไผมักมันนะครับ จิตใจมักคนละอย่างนะครับ คนเฮามันมีสิทธิที่จะคิดนะครับ มีสิทธิทางความคิดนะครับ อยากฟังนะครับ จากคนที่เจ้าของเชื่อถือ อยากฟังจากปากคนที่เจ้าของเคารพจั่งซี้ครับ อยากเว้าอยากทักทายกัน ทิดก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อน้องนุ่งที่ฮักไอ้ทิดนะครับ เอามาเข้าเรื่องเลยครับ ประเด็นก็คือนะครับ คลิปนี้เพิ่นถามนะครับ เพิ่นถามไอ้ทิดว่าไก่คอกแรกนะครับ ไก่แม่สาวนะครับ คอกแรก เห็นเขาเว้าว่าให้ไข่ถิ่มก่อน คือว่าเอาคอกแรกเลยทิด เพิ่นว่า คือมันเป็นจั่งซี้นะครับ ว่าในการที่เฮาสิเอาคอกแรกหรือว่าสิไข่ถิ่ม การไข่ถิ่มนี่ ทิดบอกก่อนนะครับ สมัยก่อนเลยนะครับ สมัยปู่ย่าตายายเฮานะครับ สมัยผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงนะครับ เป็นหยังเพิ่นจั่งบ่เอาไข่คอกแรกนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นนะครับ ความทันสมัยบ่ทันมี ตัวบำรุงบ่ทันมี เว้าง่ายๆ แคลเซียม โปรตีนอิหยังก็บ่ทันมีนะครับ บัดทีนี้พอไก่มันไข่ออกคอกแรกเนี่ย มันก็บ่สมบูรณ์นะครับ พอมันบ่สมบูรณ์ มันก็เลยบ่มีอิหยังมารักษา บ่มีอิหยังมาบำรุง เพิ่นก็เลยตัดสินใจครับ เก็บไข่ชุดแรกถิ่มนะครับ เผลอๆเก็บชุดสองถิ่ม เอาชุดสามพุ้นนะครับ เพิ่นว่าเอาความชัวร์ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ โลกมันเปลี่ยนไป เทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้นนะครับ ทิดว่าในการที่ทิดเคยเฮ็ดมานะครับ คอกแรกก็ใช้ได้ครับ มันอยู่ที่การถ่ายทอดกรรมพันธุ์ ถ่ายทอดกรรม เฮ้ย หยังนะ ทางกรรมพันธุ์นะครับ โครงสร้างดีนะครับ โครงสร้างดี พ่อถ่ายทอดดี แม่ถ่ายทอดดี ออกมาคอกแรกจั่งซี้ครับ สามารถเก็บได้ อิหยังมันขาดนะครับ เฮาก็สามารถสิบำรุงได้ ซุมื้อนี้ทันสมัยมากๆเลย โปรตีน แคลเซียมนะครับ เยอะแยะไปเบิดนะครับ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบ ยี่ห้อใดกะ แฟนคลับของผู้ใดกะซื้อมาใช้ครับ มาบำรุง สามารถเก็บได้ในความคิดของไอ้ทิดนะ แต่ว่าของผู้อื่นสิเป็นจั่งใดกะบ่ฮู้ แต่ว่าไอ้ทิด ตัวใดที่มันถ่ายทอดดีๆนะครับ ลูกมันจ่ายลูกดี จ่ายลูกเก่งนะครับ มันออกลูกมาได้ลูกสาวมาจั่งซี้ ทิดก็เอาตั้งแต่คอกแรกเลยนะครับ แล้วมันกะปกตินะครับ ปกติ เพียงแต่เฮาผู้เพาะนี่ให้ฮู้ว่า อันเนี้ยเป็นไก่คอกแรกเด้อนะครับ เฮาต้องดูแลเอาใจใส่เขาหน่อย บำรุงเขาหน่อยนะครับ บำรุงก็เอาโปรตีน เอาวิตามินรวมอิหยังให้เขา ดูแลเขาตั้งแต่น้อยๆ ประมาณนี้เนาะน้องหล้า โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆก่อน เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเนี่ย มันเฮ็ดคลิปได้สั้นๆนะครับ แต่ว่าภาพมันชัดดี ทิดก็เลยเอามาเฮ็ดตอบคำถามให้น้องชายหล้านะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะครับ โอเค ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปยาวๆ เดี๋ยวกะกลับไปเบิ่งไอ้ภาพดำๆ ขี้ไล่ขี้ไล่ต่อนะครับ ไอ้ทิดแฮงขี้ไล่ แฮงขี้ไล่ไปใหญ่นะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้ทิดแหน่เด้อ พอได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเว้าสู่ เว้าหลายๆเรื่องนะครับ ตอบคำถามกับพี่น้อง พอได้ทักทายกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ สำหรับผู้ที่ถามอยากได้แม่พันธุ์นะครับ ทิดเตรียมคัดไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเว้ากันในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน มันสิยาวเกินนะครับ สวัสดีครับ